สำนักข่าวย่องตอด ภูมิใจเสนอ ขอคุยด้วยคน คุณพี่ปรีดีขา น้องเกมแล้วค่ะ เรียบร้อยศรีสุวรรณจันยา สู้กันมาตั้งแต่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และก็ศาลฎีกา สรุปว่า หนูหมดสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นสสไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรี หมดสิทธิ์ตลอดชีวิตเลยค่ะคุณพี่ปรีดีขา อ๋อ ยังมีเหลือให้ลุ้นอีกอย่างนั่นก็คือ นางเอกภาพยนตร์เรื่องแก้วหน้าม้าค่ะ สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรสกัดสวัสดี ยาสีฟันดีๆของผู้ที่ฉลาดใช้ ขนาด สองร้อย กรัมหลอดใหญ่เกือบเท่าแขน ใช้เกือบปี ดีและถูก สนใจสั่งซื้อกดตะกร้า